เทสน้องฟ้าอีกตัวนึงครับผมเมตรสี่สิบ ที่หัวทะเลครับผม โอเค ติดตามนะครับ ขึ้นแล้วครับผม น้องฟ้า เมตรสี่สิบ ขึ้นแล้วครับน้องฟ้าเมตรสี่สิบ ตัวที่สอง โอ้โหขึ้นดิ่งมากเลยโอ้โหเกือบเก้าสิบองศา โอ้โหขึ้นดิ่งมากเลยตัวนี้ โอ้โหขึ้นดีมากเลยครับตัวนี้ โอ้โหเกือบเก้าสิบองศาเลยนี่นี่โอ้โห โอ้โหลงไปแล้ว โอ้โหตัวนี้ขึ้นดีมากเลยครับ โอ้โห เราจะปล่อยเชือกยาวนะ ปล่อยเชือกยาวนะ ตึงมือมากเลย ปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยเชือกนะ โอ้โห ปล่อยเชือกแล้วนะครับ ไม่มีควงเลยฮะตัวนี้ โอ้โหไม่มีควงนะ ปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยเชือกไปนะครับ โอเคขึ้นไปแล้วนะครับ น้องฟ้าครับผมเมตรสี่สิบ ติดลมบนแล้วครับ วันนี้มาส่งมอบว่าวให้ลูกค้านะครับ น้องสามสีครับผมเขียวฟ้าเหลือง ก็ เทสผ่านเรียบร้อย ตอนนี้เทสน้องฟ้าครับน้องฟ้าเมตรสี่สิบ ยังไม่มีเจ้าของครับตอนนี้ เรามาเทสลมฝนด้วยครับ สู้ลมดีมากเลยครับ ดูแนวเชือกครับผม ประมาณแปดสิบองศานะฮะ สนุกก็พอใช้ได้ครับผม ว่าวขึ้นได้ดีมากครับ
ใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ